มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
รอแล้วค่ะ ลีลามากค่ะ
จับหล่อ
ตั้งตั้งตั้ง
ร้อนไหม
กลางเลยค่ะ
ได้พี่เดี๋ยวผมเดินตามเข้าไปไม่รีบ
ลอง ลองกล้องก่อน
เดี๋ยวผมนั่งอยู่ อ๋อ
เขาตั้งเลยแล้ว
ไปเลยค่ะ เข้าไปเลยค่ะ เฮ้ย ลิงบ้าน
ใช่ไหม
ต่อต่อต่อเรา
เราเราหลบ เราหลบเราหลบแต่ได้แต่ได้เหมือนขวดน้ำ
เรา ไอ้หลบหลบ
หนึ่งสองหนึ่งสอง
ไม่บอกเหรอจากไหน
จาก
เออจะบอกเลยจากบ้านท่าน
ออกไปแล้ว
ขอบคุณครับ
ไหม จะเข้าบ้านเราไหม ไปสิคะเอาอันนี้ของพี่เก๋นะคะ
อ่ะต่อไป
ครับ
แอดอึ่งมามอบแทนให้
ครับ
เอา
พี่เก๋ติด
พี่เกดไปไหนอะครับ
พี่เก๋ติดงาน
งานมาไม่ได้จริงๆ
หนีไม่ได้
ยิ้มยิ้มครับ
ท่านท่านสื่อทางนี้นะคะ
เก๋เท
ดอกไม้บังหน้า เห็นแต่คอแอดอื่น
โอเค
มาแล้วครับ
อ้าว อันนี้จากใคร
บ้านใครบ้านใครบ้านใคร
ได้ครับพี่สบาย
ไหวไหมนั่นน่ะ
หนึ่งสองหนึ่งสอง หนึ่งสองโอเค
ขอบคุณครับ
อ่า ทุกคนเข้า
โอ้โหแล้วคืออะไรเนี่ย
ผ้าหมู่ ผ้าหมูค่ะผ้าหมูผ้าหมูค่ะ
เอาเอาออก
หมูเลยค่ะ เข้าข้างหลังเลยค่ะ
ทุกคนเข้าข้างหลังค่ะ
ได้ เดี๋ยวผมไปฝากไว้ก่อนก็ได้ครับ
เอาวางไว้ข้างหน้าไหมล่ะ
พี่ฮันวางเนี่ยแหละ
มาเร็ว
พี่ฮันวางข้างๆนี่แหละ
พี่ถามมาแล้วพี่ถามมา ป้าอึ่งมาเร็วทุกคนค่ะ
ช่วงช่วงนิ่งกำลังจะบอกว่าของช่วงนิ่ง
เก๊กได้แต่ยัง
การดอกไม้มอบให้พี่ถา
ค่อยวิ่งเข้ามา
เข้าไปข้างในเลยค่ะ
งดคลิปแป๊บนึงได้ไหมคนมันน้อย
มาเข้ามาเร็วเข้ามาก่อน
แต่ขอถ่ายคลิปก่อนไง
อ่ะกล้องไหน
พี่พี่ตุ๊กถ่ายใช่ไหม
ไม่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 หนูเลยพี่
เอาเหรอ
เห็นไหมคะ
เล็งไม่ได้พี่จะเตะห้าม
ไม่ไม่เอาไม่เอานอกป้ายได้ไหมคะเข้าข้าง
อย่าเกิน
พี่ด้วยไหม
เข้าไปหมดเลยก็ได้
เนาะเนาะจะได้ดู
เข้ามาก่อนเร็วแฟนคลับให้
ระวังก่อน
มามารวมก่อนค่ะกล้องไหนก่อนนะเข้ามาเดี๋ยวนะคะ อ่ะ
พี่พี่เข้าไปอีกพี่
ทีนี้คนขอหน่อยนะครับ โอเคหนึ่งสองสาม
ได้ไหม
โอเคได้ครับ
อ่ะมาสลับกล้องมาค่ะโอเคอันนี้เข้ามา ได้แล้วมั้งเอาตรวจก่อนนะ
อยู่นิ่ง
อ่าชัดอยู่โอเค
ท่าน พี่แบงค์กล้องนี้นะหนึ่งสองสาม